เศรษฐกิจนะครับก่อนที่เราจะไปพักกันนะครับผลจากการระบาดของโควิด -19 ครับทำให้ทางแมคโครครับจำเป็นจะต้องมีการยกระดับมาตรฐานโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยใน 5 ด้านด้วยกันนะครับโดยแมคโครได้ยึดหลัก 5 ประการได้แก่การคัดเลือกวัตถุดิบอาหารสดจากแหล่งที่มีความปลอดภัยโดยทำงานร่วมกับเกษตรกรทั่วประเทศในการพัฒนาและดูแลการผลิตให้ได้มาตรฐานระดับสากลเช่นอาหารทะเลที่ต้องมาจากแหล่งผลิตที่มีความปลอดภัยเชื่อถือได้และได้รับการรับรองจากหน่วยงานราชการตรวจสอบคุณภาพและยืนยันความปลอดภัยจากห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานสากลตั้งแต่ขั้นตอนฟาร์มเพาะปลูกโรงคัดบรรจุศูนย์กระจายสินค้ามาจนถึงสาขา เพิ่มความเข้มงวดตลอดทั้งกระบวนการในการจัดส่งสินค้าโดยเน้นการจัดส่งในระบบปิดและควบคุมอุณหภูมิเพื่อให้สินค้ามีคุณภาพคงที่และสม่ำเสมอนอกจากนั้นยังเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบคุณภาพที่ศูนย์กระจายสินค้าและสาขาต่างๆรวมไปถึงต้องรักษาสุขอนามัยในการขนส่งและจัดจำหน่ายตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางควบคุมการจัดจำหน่ายสินค้าโดยยึดหลักปฏิบัติตามระบบมาตรฐานการจัดการด้านความปลอดภัยของอาหาร ISO 22000 เพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าที่จำหน่ายมีคุณภาพและความปลอดภัยในระดับสากล รวมทั้งสามารถตรวจสอบย้อนหลังกลับได้ถึงแหล่งที่มาของสินค้าด้วยการสแกน QR Code ที่บรรจุภัณฑ์เพื่อให้ผู้ซื้อมั่นใจในคุณภาพของสินค้าทุกชิ้นสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยตอกย้ำความเป็นผู้นำอาหารสดของประเทศครับ นี่เป็นมาตรการ 5 ด้านหรือว่า 5 ประการของทางแมคโครเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับการระบาดของโควิด -19 และสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันอีกช่วงหนึ่งนะครับกลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวกีฬากับคุณอิตปารินครับ